สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไม่ได้ฉี่
อืม
พ่อ
นัว
พ่อใส่
นัวมาก
ใส่ไข่ขาวขาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กสวยทอดไข่เจียวมาให้กิน
ไข่ขาวขาว
เบิ้งแล้วมันสิเสียบมือออกก่อน
เฮ้ย พ่อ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 
ขา
พ่อใส่นี้ได้ไหม
อืม
ใส่นี้เลย
ใส่ไปแล้วลูกใส่ไปแล้วค่ะ
ไม่ใช่พ่อ
ป๊าบ
พ่อหนูจะใส่ไม่ใส่
เดี๋ยวให้ใส่แคบหมูนี่
ใส่แค่หมูก็ได้ ว้ายพ่อ
ระวังตาอย่าตามมาแค่นั้น
มันจะบดแล้วเนี่ยพ่อ
ค่ะลูก <laughs> ลูกข่อยคือว่าเปลี่ยนแต่พี่น้อง ข้าวปุ้นนะครับสวัสดีพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันท่านด้วยที่มาดูการตำบักหุ่งนะครับคืนนี้
พ่อ
อืม ดูสิ
ก็บอกเลยไงหนูก็จะใส่เอง
ได้ เอาถาดนี้ลงให้หน่อยนี่เดี๋ยวจะเอาตำบักหุ่งวาง ยกถาดตรงนี้ลงเลย ฝากด้วยนะน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บตำกับอะไรก็แซ่บตำกับอะไรก็อร่อยนะครับพี่น้อง อีหลีเด้อ ตำกับยังก็แซ่บ
พ่อ
เอาว่างนี่บอกเพื่อนบอกเห็นเห็นปะวะ เห็นอยู่ตลาดหนูเอาหนูเอาข้าวปุ้นรอไหมรอแคบหมูเนาะรอไข่เจียวเนาะ
ไม่
ข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแซ่บๆได้ลูก
ไม่ใช่พ่อหนูจะใส่แคบหมู
โอเคได้ค่ะ
มันจะใส่แคบหมู
อามาหนูใส่แคบหมูลูก
ใส่แคบหมู
ใส่เข้าไปในส้มตำนะ ใส่ไม่ค่ะใส่ใส่อันนี้ค่ะลูกใส่อันนี้
ใส่
ใส่ในจานนี่
ไม่ใส่เลยค่ะ
หนูเคยกินนี่ไหม สูตรข้าวปุ้นเนี่ยน้ำปลาหนูเคยกินไหม เคยปะ เคยกินปะอยากกินไหม ทำให้กิน เอาน้ำปลาไหมอันพิตตี้ใช่หรอ
พ่อ พ่อ
เดี๋ยวแบบเด็กแบบเด็กกินใส่น้ำปลาได้พ่อทำให้ดู
เมื่อกี้ใช่ไหมหนูรัก พ่อพ่อพ่อจ๋าเมื่อกี้หนูรักใช่ไหมแม่อร่อยมาก
อย่าจิ้มนะอย่าจิ้มมันเผ็ดอย่าจิ้มนะบักฮุงนะไอ้บันตะบักฮุงอย่าอย่าจิ้มมันจะเผ็ด อ่ะน้ำปลาอะไรมา นี่สูตรพ่อกินสมัยเด็กๆนะจะทำให้ดูกินนิดนึงได้
อืม อืม
นี่
อืม
ใส่น้ำปลานิดนึง สมัยโบราณ หย่อๆเอาชิมดู นั่นเห็นไหม อะไรไหม แซ่บบ่ <laughs> ฮัทกินข้าวปุ้นด้วยน้ำปลา เนี่ยเอา อร่อยมาก ข้าวปุ้นน้ำปลาอร่อยมาก
พ่อ
อืม
พ่อ
เอาอีกไหม
พ่ออีก
เอาอีกไหมคะ
พ่ออีกค่ะ
อืมข้าวปุ้นน้ำปลา เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนนี่ก็กินบักร้ายนึงพี่น้องพาไปกินอันนั้น เดี๋ยวไข่เจียวกำลังมา อร่อยมาก แซ่บแห้ง พอกินตรงมือจะข้ามกันพี่น้อง จะข้ามกันเด้อ
เมื่อกี้หนูกัด
อืม อืม ข้าวเหนียวก็มีนะลูก นี่นะครับปุ่นนะ
ขอลองชิมอีกนิดนึงหน่อยนะค่ะ
นี่หนูลองกินหรือยังสูตรนี้ สูตรใหม่อ่ะโอ้ย <laughs> ลูกใครเขา เอาข้าวเหนียว ข้าวนิดนึง อืมกินข้าวน้ำแคบหมูป่ะเนี่ย <laughs>
น้ำคือจะ
แซ่บปะ อืม
จ้า
กินข้าวกับแคบหมูได้ลูก
อ่ะ
ลูกไปกินข้าวได้แคบหมูมื้อสองจะบักขายดีทันแบบนี้แคบหมูลูก อืมเบาๆได้
พ่อจ๋าอย่าพ่อ
เอาข้าวก่อนเนี่ย
พ่อใส่นี่ก่อน
แซ่บปุ่นก่อนเอา
แย่ โอ๊ย มันน้อยเอง
อันนี้ก่อนคำนึง
มันน้อย
เอาอืม
ไม่ยาว
ให้น้ำปลานิดนึง
เป็นน้ำปลา
อืม มัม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  ใส่ข้าวด้วย ป๊าบลูกขายกินข้าวได้แคบหมูพี่น้อง
อืม บอก พ่ออร่อยมาก แล้วเดี๋ยวหนูพอแล้วหนูก็ได้กินมะหุงได้
<laughs> อะไรนะ หนูเป็นอะไรนะ
โตแล้ว
ถ้าเกิดหนูโตแล้วเป็นอะไรนะ
กินมะหุงได้
หนูจะบุหุงได้ <laughs> ถ้าหนูโตแล้วหนูกินตะบะหุงได้หนูบอก ตอนนี้กินมาได้ป่ะ บ่ลูก
พ่อ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ